อยู่ครับ ปรากฏป่ะครับ วิ่งเร็วๆต้องปรากฏครับ เห็นไหมครับ
คนละตัวแล้วครับ น้อง มารับเลยน้อง
โอ้โหงัดขึ้นเลย
ดำเลยนะ
ล่องเดียวกันครับ <laughs> โอ้ไซส์ครับ
อีได้คนละตัวน้อง
ไซส์ได้ครับ นะ
แบ่งกัน
นี่ฮะ
แม่มันไปเร็วอ่ะไม่เหมือนปลาช่อนละ
จับโชว์หน่อยจับโชว์หน่อย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้โหพ่อคุณ
ไซส์สวยครับเนี่ย
กินใส่ปลาทูพุงปิ้นเลยนะ
โดนแย่งที่ครับ กดไซส์ น่าจะเกือบโลนะพี่ ไม่เกือบไม่ไม่โลแหละพุงมันใหญ่น่าจะโลอยู่
ดูสิ ปลาหมอมันเข้า วืดวัดกันน่าดู เอานะ
มามามา
ไปแล้ว
เอาหนึ่งสอง
อีก หมุนเข้ามาเลย หมุนอีก มันตีออกขวาวัดได้เลยตาม ไม่ออกหน้ามันออกข้าง
เดี๋ยวว่าวดิ
ก็จำเป็นแล้ว ว่าเป็นเรื่องธรรมดาแล้วปลาหมอเข้าอืม
เอาเลยนะ มันไม่สวนขึ้นไปสักหน่อยวะ
มันย้อน
หลังเขี้ยวครับ
นั่นบอกแล้วบอกแล้วเร็วโอ้โห
โดด โดด
ก็บอกว่าหมุนเข้าหมุนเข้าอ่ะมันย้อนอ่ะ
มันยังไม่กลืนเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ใช่เราหมุนให้มันตึงสิหมุนให้มันหมุนเก็บสายเข้ามาเร็วๆตึงปุ๊บเราก็สับ เพราะว่าปลามันย้อนไง
เก็บไปหนึ่ง
อันนี้เบ้าของแท้
ยังมีปลาโดดให้ดูนะครับ
นี่มีปลาโดดโอ้ย จบกัน อย่างนี้ต้องเสียเบียร์สามขวดแล้ว เสียความรู้สึก
ไปหนึ่งแต้มครับนี่ สวยครับ อันนี้ของผมใช่ไหม นี่ครับที่เราตามหาอยู่ครับ มาแล้วครับ ตัวนี้นะฮะ ก็เอาจนได้ครับนี่ครับ เราตามหาครับ
อืม
เป้งๆเลยครับ
สายเนาะ
ตัดเลย คัดไซส์ครับตัวนี้ ล้าวมาหมดทุกอันครับ มีการมาเบียดตีด้วยครับเนี่ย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 โอ้โหดูเนี่ย
แสกกลาง แสกกลาง
เราเห็นเขาขึ้นเขาเราก็ต้อง ตามเขาสิ
ตัดสายก่อนวะ
เป็นไปเนาะสายนี้ก็ได้เนาะ
นี่เอาไปเช็คนี่ เจอแล้วครับ อาจารย์ชัยครับ จัดไปครับ
หนึ่งตัว
หนึ่งแต้ม
พอเลย
ใหญ่จริงครับตัวนี้ หัวยาวไปหน่อยครับ เดี๋ยวไซส์ดู
อันนี้บิ๊กชอบ ตัวนี้บิ๊กชอบ แต่เนื้อจะไม่อร่อยนะ
นี่ฮะมาแล้วครับที่เราตามหากันครับ
หางดำดำไปไหน
ตัวนี้ฮะ
ตาเขาเราหล่อ
ดำดำ
โปรตันครับ เก็บปลาอย่างเดียวครับโปรตันเนี่ยวัดว่าเอาปลาไปเก็บครับ
นี่ผมเก็บปลามาสิบตัวแล้วเนี่ย ไม่ปลาตัวเอง
เดี๋ยวดูแต้มต่อไปครับ
โอ้โหกดเหลืองครับ
ครับ
กดเหลืองไซส์ใหญ่
ไซโลครับ ไม่น่าจะบอดพี่ เนี่ยปลากดครับ
โอ้โห
ไซโลเลยครับ
ไม่ธรรมดา
แต้มต่อไปครับ
คามือนะครับตัวนี้โยนไปปุ๊บกินปั๊บ โยนปั๊บกินปุ๊บ
ได้บัตรชาแล้วหาตัวมานาน
โอ้ตัวใหญ่เนี่ย โอ้โหติดครับ ติดครับ อือ ตอนขึ้นใหญ่กว่านี้ดีกว่า
สายใครมาด้วยเนี่ย ว่าตั้งหนัก
สายตัวเอง <laughs> หนึ่งแต้มครับ เอาปลาอะไรครับเอาปลาอะไรครับ เอาปลาอะไรครับ
ติดหน่อยเดียวติดหน่อยเดียวด้วย
ปลาหลุดปลา กด โอ้โห นี่ไซส์นี้เนี่ย เนี่ยมันโต ปลาปีที่แล้วเนี่ย
ไปหนึ่งแต้มครับ อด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 
ตัวนี้เป็นของพี่ชัย <laughs> ตามที่ตกลง
นี่ครับ กดครับ
ไม่รู้ว่าตกลงกันแล้วคนละตัวละตัว
<laughs> ย้ายคันมานี้เลย
นี่ครับวันนี้ก็ แต้มทั้งหมดนะครับ วันนี้ก็ จะทุ่มแล้ว ได้ประมาณก็ ปลากดสามครับแล้วก็ ปลาช่อนก็ หลายตัวอยู่ครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามตัวครับปลาช่อน ไซส์สวยๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ